สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาติดตามรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับคุณวณิชยาปีพิมพ์และดิฉันธาริกาแก้วขาวค่ะ
สำหรับข่าวเด่นประจำวันค่ะ น้ำป่าจากภูหินด่างไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร บ้านเรือนและรถยนต์ของประชาชนเสียหายกว่า หนึ่งล้านบาทค่ะ รวมไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีฝนตกหนักติดต่อกัน สอง วัน ส่งผลให้ถนนหลายสายในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี รวมทั้งบ้านเรือนมีน้ำท่วมขังการจราจรติดขัดค่ะ และเกิดเหตุถนนทางหลวงชนบท หมายเลข สองสามเก้าหก ช่องเม็กบุญทริกน้ำเซาะน้ำเซาะพื้นใต้ดินนะคะ จนถนนเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ค่ะ
ค่ะมาถึงช่วงคำถามประจำวันลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ กับคำถามในวันนี้ค่ะ ประเพณีบุญเดือนสิบภาคอีสานเราเรียกการทำบุญนี้ว่าบุญอะไรค่ะ ตัวเลือกมีสองตัวเลือกค่ะ คือข้อที่หนึ่งบุญข้าวประดับดิน และข้อที่สองบุญข้าวสาก ท่านผู้ชมท่านใดที่ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรมาตอบคำถามได้ค่ะที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 เฉพาะช่วงออกอากาศสดเท่านั้นค่ะ ไปเริ่มที่ข่าวแรกที่น่าสนใจของวันนี้ค่ะ น้ำป่าจากภูหินด่างไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร บ้านเรือนและรถยนต์ของประชาชนในพื้นที่อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีสร้างความเสียหายกว่า หนึ่งล้านบาทค่ะ วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นางนภาสกุลตนาครองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เดินทางเข้าตรวจเยี่ยมและมอบถุงยางชีพ ให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ในพื้นที่บ้านป่าเลาและบ้านสีโคตร ตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าที่ไหลลงมาจากภูหินด่าง ทะลักเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร ส่วนใหญ่เป็นสวนยางพาราจำนวนกว่า หนึ่งพัน ไร่บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบจำนวน เจ็ดสิบ หลังคาเรือน และรถยนต์กระบะจำนวน หก คันถูกน้ำท่วม สร้างความเสียหายกว่า หนึ่งล้านบาท เพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น นางบุญแต่งบริบูรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนก่อเปิดเผยว่า เมื่อคืนวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา เวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกา มีเสียงดังจากทางด้านภูหินด่างจากนั้นได้มีน้ำไหลลงมาเป็นจำนวนมาก และทะลักเข้าท่วมสวนยางพารา และบ้านเรือนรถยนต์ของประชาชน ซึ่งไม่สามารถขนย้ายได้ทัน โดยน้ำที่ไหลทะลักลงมาท่วมมีระดับต่ำ มีระดับกว่า หก เมตร ถนนทางเข้าหมู่บ้านถูกตัดขาด ซึ่งบ้านป่าเลาและบ้านแก่งสีโคตรตั้งอยู่บริเวณเชิงเขา และเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันในฤดูฝน เบื้องต้นได้รายงานไปยังผู้บังคับบัญชาได้ทราบถึงความเสียหาย และขอให้เข้ามาทำการช่วยเหลือแล้ว
ทางด้านจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ฝนตกหนักติดต่อกัน สอง วัน ส่งผลให้ถนนหลายสายในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี รวมทั้งบ้านเรือนมีน้ำท่วมขัง การจราจรติดขัดกว่า สาม ชั่วโมงค่ะ วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จังหวัดอุบลราชธานี ฝนตกหนักติดต่อกัน สอง วัน ส่งผลให้ถนนหลายสายในพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานี เกิดน้ำท่วมขังประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร การจราจรติดขัด บางแห่งสูงเกือบ หนึ่ง เมตร รถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้ และบางแห่งยังใกล้ยังไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างกระทันหัน จนต้องขนของขึ้นที่สูง นอกจากนี้ค่ะ ถนนแจ้งสนิทขาเข้าเมืองอุบลราชธานี รถติดยาวถึง สาม กิโลเมตร จากข้อมูลหน่วยกู้ภัยได้เกิดอุบัติเหตุหลายจุดในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี มีไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่ ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวนมาก ฝนไม่ตกลงมาเพิ่มอีก น้ำที่ท่วมขังตามถนนจะลดลงอย่างรวดเร็ว ทางด้านเทศบาลนครอุบลราชธานี ได้ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ออกช่วยเหลือชาวบ้านเป็นการเบื้องต้น ในขณะที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการไปยังอปททั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ ให้เตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเป็นการด่วนสำหรับข้อมูลของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาจังหวัดอุบลราชธานี ทราบว่าพายุดีเปรสชันบริเวณประเทศจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ สองร้อย กิโลเมตร ทางตะวันออกของเมืองดานัง ประเทศเวียดนาม หรือละติจูดที่ สิบห้า องศาเหนือ ลองติจูดที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนที่ทางตะวันตกด้วยความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน โดยจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันนี้ และจะเคลื่อนตัวผ่านประเทศลาวตอนล่างเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ค่ะจะทำให้จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนตกตลอดทั้งสัปดาห์ จึงขอให้ประชาชนขับขี่รถอย่างระมัดระวัง เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ พร้อมทั้งขอให้ประชาชนเตรียมรับมือกับน้ำท่วมอย่างฉับพลัน ประชาชนที่อยู่ไหล่เขาหรือบริเวณราบเชิงเขา ให้ระวังน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในช่วงนี้ด้วยค่ะ
เกิดเหตุถนนทางหลวงชนบทหมายเลข สองสามเก้าหก ช่องเม็กบุญทริก น้ำเซาะใต้พื้นถนนจนเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ค่ะ วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่บริเวณถนนทางหลวงชนบทหมายเลข สองสามเก้าหก ช่องเม็กบุญทริก ระหว่างบ้านห้วยเดื่อและบ้านสวนป่า ตำบลโนนกอ อำเภอบุญทริก จากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องเมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ทำให้น้ำเซาะใต้พื้นถนนจนเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ ด้านเจ้าหน้าที่จากกรมทางหลวงเกรงว่าประชาชนจะได้รับอันตรายจึงปิดถนนเส้นทางดังกล่าว ไม่ให้ประชาชนสัญจรผ่านไปมา เพื่อเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน นางนภาสกุลตนาครองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่า ขณะนี้พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนอุซางิ ทำให้เกิดฝนตกหนักตลอดทั้งวัน อย่างไรก็ตาม จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ได้ขนย้ายสิ่งของขึ้นไว้ที่สูง เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดความเสียหายในเบื้องต้น อย่างไรก็ตามได้กำชับและมอบหมายให้องค์การบริหารส่วนตำบลโนนก่อ และผู้นำชุมชนได้เฝ้าระวัง และติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และรายงานให้ทราบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและการเข้าช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที
ทางด้านองค์การบริหารจังหวัดอุบลราชธานีจัดงานฟูลมูนทุกคืนวันพระจันทร์เต็มดวงริมฝั่งแม่น้ำมูลท่าน้ำตลาดใหญ่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดค่ะ วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกาที่ตลาดสดเทศบาล สาม หรือตลาดใหญ่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมฟูลมูลแสงจันทร์กระทบนาทีชมพระจันทร์เต็มดวงริมมูลภายใต้โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีโดยกิจกรรมฟูลมูลมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรักความสมานฉันท์ของประชาชนส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีรวมทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพที่ดีรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติที่มาเยือนจังหวัดอุบลราชธานีเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประชาชนนายพรชัยโคสุรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าสำหรับการจัดงานฟูลมูลที่จังหวัดอุบลราชธานีจะมีขึ้นทุกคืนวันพระจันทร์เต็มดวงริมฝั่งแม่น้ำมูลท่าน้ำวัดท่าน้ำตลาดใหญ่ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีการจัดงานแต่ละครั้งจะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไปซึ่งในวันนี้มีนักท่องเที่ยวจะได้ชมการแสดงดนตรีแจ๊สการเล่นเกมมอบของรางวัลการแสดงศิลปะพื้นบ้านการจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองและอาหารอีกหลากหลายค่ะ
สำนักงานกาชาดที่ เจ็ด อุบลราชธานีจัดประชุมเพื่อเตรียมการจัดกิจกรรมเนื่องในวันลดภัยพิบัติโลกในวันที่ สอง ตุลาคมนี้ค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่สำนักงานกาชาดที่ เจ็ด อุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี คณะทำงานด้านการช่วยเหลือเยียวยาภัยพิบัติของสำนักงานกาชาดที่ เจ็ด อุบลราชธานีจัดประชุมเพื่อเตรียมการจัดกิจกรรมเนื่องในวันลดภัยพิบัติโลก ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ที่สำนักงานกาชาดที่ เจ็ด อุบลราชธานี โดยได้นัดประชุมกับตัวแทนชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ชุมชนละ ห้า คนประกอบด้วย ชุมชนท่าบงมั่ง ชุมชนวัดบูรพาสอง ชุมชนดอนงิ้ว บ้านช่างหม้อ และบ้านกุดชุม ตำบลหนองกินเพลน เพื่อเตรียมการจัดกิจกรรมที่หลากหลายในวันลดภัยพิบัติโลก เช่น การจัดนิทรรศการและสื่อการเรียนรู้ด้านสิ่งประดิษฐ์ของชุมชนทั้ง ห้า ชุมชน การเล่นเกมเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในสภาวะภัยพิบัติ การมอบอุปกรณ์เพิ่มศักยภาพให้แก่ชุมชน และการสาธิตวิธีการดับเพลิงของงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครอุบลราชธานีเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Walk Rally สำหรับเยาวชนและผู้ที่สนใจอีก เจ็ด ฐาน ประกอบด้วยฐานที่ หนึ่ง นิทรรศการและเกมด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จากสำนักงานสิ่งแวดล้อมที่ สิบสอง อุบลราชธานี ฐานที่ สอง นิทรรศการและการสาธิตการป้องกันไฟป่า จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า จังหวัดอุบลราชธานี ฐานที่ สาม นิทรรศการและการสาธิตการกู้ชีพกู้ภัยทางน้ำ โดยมูลนิธิพระอรหันต์จี้กง อุบลราชธานี ฐานที่ สี่ การปฐมพยาบาลและการแพทย์ฉุกเฉิน จากศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉิน ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ฐานที่ ห้า ความปลอดภัยบนท้องถนน จากศูนย์ขับขี่ปลอดภัยฮอนด้าเกียรติสุรนนท์ ฐานที่ หก การสาธิตการลำเลียงผู้ประสบภัยโดยเงื่อนเชือก จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานี ฐานที่ เจ็ด นิทรรศการการรับมือกับภัยพิบัติ โดยชุมชนที่ร่วมโครงการเสริมสร้างชุมชนปลอดภัย และสามารถคืนสู่สภาพปกติหลังเกิดภัยพิบัติ ผ่านกระบวนการชุมชนพร้อมรับภัยพิบัติ
สำนักงานพัฒนาชุมชนจัดประชุมเพื่อพิจารณากองทุนหมู่บ้านและชุมชนที่ยื่นข้อที่ยื่นขอเพิ่มทุนระยะที่สามจำนวนสามร้อยสามสิบสี่กองทุนค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายฉลองประดับสุข พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการสนับสนุนและติดตาม การดำเนินงานกองทุนหมู่บ้าน และกองทุนชุมชน ระดับจังหวัดที่ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่สามของพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อพิจารณาเพิ่มกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองระยะที่สาม ครั้งที่หก โดยมีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่มีการพัฒนาศักยภาพ มีการบริหารการจัดการที่ดี ที่ได้มีเงินทุนในการบริหารจัดการกองทุนของตนเองได้อย่างต่อเนื่อง กองทุนระยะที่สามจำนวนสามร้อยสี่สิบสี่กองทุนซึ่งคณะกรรมการได้พิจารณาถึงความสามารถในการบริหารการจัดการกองทุนและจำนวนเงินออมของสมาชิกและฐานะทางการเงินหมุนเวียนในปัจจุบันโดยคณะอนุกรรมการผ่านความเห็นชอบจำนวนสามร้อยสามสิบกองทุนไม่ผ่านการพิจารณาสี่กองทุนโดยเป็นกองทุนในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีสองกองทุนอำเภอศรีเมืองใหม่และอำเภอบุญทริกรวมสองกองทุน พร้อมกันนี้ค่ะคณะอนุกรรมการได้พิจารณากองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่ยื่นขอเพิ่มทุนระยะที่สองที่ยังคงค้างการพิจารณาอีกเก้ากองทุนซึ่งเห็นชอบให้ผ่านการพิจารณาได้แก่อำเภอสำโรงห้ากองทุนอำเภอพิบูลมังสาหารสองกองทุนอำเภอตระการพืชผลและอำเภอบุญทริกรวมสองกองทุนปัจจุบันอุบลราชธานีมีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนรวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยห้า กองทุนผ่านการอนุมัติเพิ่มทุนระยะที่สองแล้วจำนวน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ กองทุนได้รับการโอนเงินกองทุนจำ จำนวน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ กองทุนเป็นเงินแปดร้อยขออภัยค่ะเป็นเงิน ห้าร้อยแปดสิบหก ล้านบาทอยู่ระหว่างรอโอนอีก ยี่สิบหก กองทุน และไม่ขอรับการเพิ่มทุนระยะที่สองจำนวน สี่สิบห้า กองทุน ส่วนในระยะที่สามมีกองทุนขอเพิ่มทุนทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบสี่ กองทุนพร้อมกันนี้ค่ะคณะอนุกรรมการได้หารือถึงการพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการกองทุนการออกให้คำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในแต่ละพื้นที่และการส่งเสริมการออมของสมาชิกกองทุนเพื่อให้มีความมั่นคงทางการเงินและสามารถเป็นสวัสดิการของตนเองได้อีกด้วยค่ะ
ประชาชนร่วมทำบุญข้าวสากท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก เพราะถือว่าเป็นประเพณีที่เคยปฏิบัติมา โดยชาวบ้านได้นำภัตตาหารคาวหวานไปถวายพระสงฆ์ที่วัดค่ะ วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่วัดบ้านคำสะอาด อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ชาวบ้านร่วมกันทำบุญข้าวสาก ถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาหนัก เพราะถือว่าในวันเพ็ญเดือนสิบของทุกปีเป็นบุญใหญ่ที่ชาวบ้านในภาคอีสานของประเทศไทย จะร่วมกันทำบุญตามประเพณีที่เคยปฏิบัติมา โดยชาวบ้านแต่ละครัวเรือนต่างนำสำรับอาหารคาวหวานไปถวายพระสงฆ์ เพราะเป็นเรื่องความเชื่อที่ว่าในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบ เป็นวันที่พระยาพญายมพิบาล เปิดขุมนรกให้สัตว์นรกได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติพี่น้องที่อยู่ในมนุษย์โลกตั้งแต่เที่ยงคืนถึงวันขึ้น สิบสี่ ค่ำ ไปจนถึง เที่ยงคืนวันขึ้น สิบห้า ค่ำ ในเมื่อพวกเปรตหรือสัตว์นรกเหล่านั้นมารับส่วนบุญจากญาติพี่น้องที่อยู่ในโลกมนุษย์โลก พวกที่ได้รับบุญกุศลที่เกิดจากการทำบุญข้าวสากนี้ ก็จะอวยพรให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยสิ่งที่ต้องการและปรารถนา ในทางตรงข้ามหากว่ามาแล้วเกิดไม่ได้ส่วนบุญ ก็จะน้อยเนื้อต่ำใจว่าลูกหลานไม่ใส่ใจ ถึงแม้ว่าผู้อื่นไม่ใช่ญาติสายโลหิต จะอุทิศแผ่ส่วนบุญไปให้ ก็ได้แต่เลียใบตองห่อข้าวสากเท่านั้น ซึ่งไม่ถึงกับอิ่มท้อง ก็ได้สาปลูกละสาปลูกแช่งหลานที่ไม่เอาใจใส่ มัวแย่งสมบัติมรดกที่เขาหามาในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ จนกระทั่งลืมผู้มีพระคุณ ในเรื่องนี้จะทำให้น่ากลัวเกรงโทษ ในการทอดทิ้งผู้มีพระคุณ โดยเฉพาะพ่อแม่ ญาติสายโลหิต ควรได้รับการเอาใจใส่จากลูกหลานทั้งในขณะยังมีชีวิตอยู่ และหลังจากที่ตายไปแล้ว ในประเพณีบุญเดือนสิบนี้ บางท้องถิ่นจะจัดให้มีการถวายทานรักษาศีล เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติที่ตายไปแล้ว นอกจากนี้ยังจัดให้มีการฟังเทศน์ตลอดทั้งวัน โดยเรื่องที่นำมาเทศน์ส่วนมากเป็นเรื่องวรรณกรรมท้องถิ่น และมีอิทธิพลต่อความเชื่อของท้องถิ่น ในลักษณะของการขัดเกลาจิตใจ และเร่งเร้าให้ทำคุณงามความดีในรูปแบบต่างๆ เช่นเรื่องมโหสถ เรื่องพระเจ้าสิบชาติ เรื่องท้าวก่ำกาดำเป็นต้น บุญเดือนสิบถือได้ว่าเป็นประเพณีอันดีงามของคนอีสานที่ควรเอาใจใส่ประพฤติปฏิบัติกัน
ด้านกรมการแพทย์ร่วมกับโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี จัดประชุมวิชาการกรมการแพทย์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานที่ห้องประชุมทับทิมสยาม สี่ และ ห้า โรงแรมสุนีแกรนด์ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์วันชัย สัตยาวุฒิพงศ์ รองอธิบดีกรมการแพทย์เดินทางมาเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการ กรมการแพทย์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องการจัดบริหารการแพทย์เพื่อคุณภาพ การดูแลรักษาประชาชน ในระยะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาด้านวิชาการให้เกิดการบูรณาการศาสตร์ต่างๆ ด้านสุขภาพ ให้เกิดความเชื่อมโยงเพื่อนำไปสู่การพัฒนาด้านการแพทย์และการสาธารณสุขในภูมิภาคอาเซียน และเพื่อฟื้นฟูความรู้ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ การแพทย์เป็นวิชาที่มีวัฒนาการ มุ่งหมายเพื่อรักษาพยาบาลประชาชนที่เจ็บป่วย ให้พ้นจากความทุกข์ อันเนื่องจากโรคและพยาธิ สภาพที่คุกคามอนามัย และชีวิตของผู้ป่วยมีความจำเป็น ต้องการพัฒนาให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของโรค และความเจ็บป่วยที่ประชาชนประสบอยู่ ในสภาพสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลง สิ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการพัฒนาเทคโนโลยีตอบโจทย์ เรื่องของความเจ็บป่วยของประชาชน จะทำให้ดีมีสุขมีคุณภาพภายใต้ทรัพยากร ทางการแพทย์ที่เหมาะสมได้อย่างไร ในบริบทดังกล่าว การจัดการบริหาร การบริการการแพทย์เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จของงาน ในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุจนเจ็บป่วยดังกล่าว สำนักงานยุทธศาสตร์ได้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาทางการแพทย์ เพื่อนำเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ และพร้อมด้วยคุณค่าไปสู่ประชาชนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ประเทศกำลังอยู่ในระยะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จึงได้ร่วมกับโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี จัดโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อการดูแลรักษาประชาชนไทยในระยะเข้าสู่อาเซียน โดยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานในสังกัดกรมการแพทย์ กรมวิชาการทั้งหลายของกระทรวงสาธารณสุข และอีกหลายหน่วยงานเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว
กองกิจการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีจัดโครงการประชุมรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างพรบองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นระดับจังหวัดพศค่ะ วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ห้องประชุมบัวพิสุทธิ์สอง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี กองกิจการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี จัดโครงการประชุมรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างพรบ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นระดับจังหวัด พศ โดยมีผู้เข้าร่วมเสวนาได้แก่นายยุทธพลพันเพ็ง รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี อาจารย์สุชาวมีหนองว่า คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และนายนิกรวีสเพน ผู้แทนภาคประชาชน ดำเนินรายการโดยนายถาวรเดชป้องหา รองปลัดเทศบาลนครอุบลราชธานี รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สองแปดหนึ่ง บัญญัติว่า ภายใต้บังคับมาตราหนึ่ง รัฐจะต้องให้ความเป็นอิสระแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามหลักแห่งการปกครองตนเอง ตามเจตนารมณ์ของประชาชนในท้องถิ่น และส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหน่วยงานหลัก ในการจัดทำบริการสาธารณะ และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ แก้ไขปัญหาในพื้นที่ท้องถิ่นใด มีลักษณะที่จะปกครองตนเองได้ย่อมมีสิทธิ์จัดตั้งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งนี้ตามที่กฎหมายกำหนด คณะกรรมการพิจารณาปรับปรุงและพัฒนากฎหมายด้านการกระจายอำนาจ และการมีส่วนร่วมของประชาชน สำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย ได้ยกร่างพรบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับจังหวัด พศ เป็นกฎหมายกลางด้านการปกครองท้องถิ่น ระดับจังหวัด กองกิจการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้จัดการประชุมเพื่อรับทำความคิดเห็น เกี่ยวกับร่างพรบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นข้อมูลในการเสนอข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะต่อคณะกรรมการพิจารณาปรับปรุง และพัฒนากฎหมายด้านการกระจายอำนาจ และการมีส่วนร่วมของประชาชน สำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย รวมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ช่วงนี้ค่ะมาติดตามราคาอาหารสดจากตลาดสดเทศบาลสามอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะมาเริ่มต้นกันที่ราคาเนื้อหมูเนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทหมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท มาต่อกันที่ราคาปลาค่ะปลานิลราคากิโลกรัมละแปดสิบบาทปลาดุกราคากิโลกรัมละห้าสิบบาทปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาทราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละแปดสิบห้าบาทเนื้ออกราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทปีกบนราคากิโลกรัมละแปดสิบบาทน่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบบาทไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละหนึ่งร้อยห้าบาทมาต่อกันที่ราคาผักสดผักคะน้าค่ะราคากิโลกรัมละสามสิบบาทกะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละสามสิบบาทกระเทียมราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทและหอมแดงค่ะราคากิโลกรัมละสามสิบบาท
ไปติดตามพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีค่ะ
ช่วงนี้ค่ะไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
เทศบาลนครอุบลราชธานีกำหนดจัดกิจกรรมถนนคนเดินครั้งที่สอง ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ในระหว่างวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณถนนราชบุตร และถนนเลียบแม่น้ำมูล โดยมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง สินค้าทำมือ ของที่ระลึก สินค้าหลากหลายประเภท พร้อมการออกร้านจำหน่ายอาหารอร่อยถูกหลักอนามัย จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ร่วมกันจัดการแข่งขัน อี แกต ยกน้ำหนักเยาวชนนานาชาติครั้งที่ หก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้น ในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ หอประชุมศรีอัมพวัน โรงเรียนม่วงสามสิบ อัมพวันวิทยา อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี
มาถึงช่วงเฉลยคำถามประจำวันค่ะกับคำถามที่ถามไปว่า ประเพณีบุญเดือนสิบของภาคอีสาน เราเรียกการทำบุญนี้ว่าบุญอะไรคำตอบคือบุญข้าวสากนะคะ สามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ ท้ายข่าววันนี้ขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดา และก่อนออกจากบ้านวันนี้ค่ะ อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง สี่ จุด ผ่านกล้องวงจรปิดช่อง ซี ซี ที วี และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์ ubon ดอท คอม รวมไปถึงคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ค่ะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช อาร์ ที วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นข่าวท้องถิ่นจากทางราชธานีเคเบิลทีวี วันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ